การทำงานกับคนยากที่สุดในการทำงานในช่วงชีวิตหนึ่งของมุกในช่วงนั้นอะมุกยังเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานไม่เยอะเท่าทุกวันนี้ ก็คือคุมคนแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องคนบ่อยมาก คนลาป่วยคนลาหยุด เขาจะมี excuse ในการทำงานตลอดในการเอาเปรียบเพื่อนคนอื่น หรือว่าคนที่ทำงานเก่งๆ ก็จะมีปัญหากับคนที่ไม่ค่อยทำเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยทำงาน ทัศนคติของคนที่ทำงาน จัดการกับเรื่องประมาณนี้ยังไง มีคนลาป่วยเราจัดการยังไง เราจะรับคนเข้ามาทำงานอะเราควรจะดูก่อนว่าเขามี attitude ประมาณไหน หุยหอมอะจะทำงานไม่เก่งเท่ากับคนที่ มีประสบการณ์โอ้ยมีประสบการณ์อุ้ยน้ำหอมอันนี้หอมมาก เก่งในเรื่องทักษะการทำงาน ทัศนคติในการทำงานที่ดีทำให้เวลาเราเลือกเขาเข้ามาทำงานในทีมแล้วอะงานได้มีประสิทธิภาพ เพราะว่า attitude หรือว่าทัศนคติของเขาอะงานเป็นทีมได้ทำงานเข้ากับคนอื่นได้ดี แล้วก็เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้ว เรียนรู้ได้เร็วเป็น fast learner ความแตกต่างของ culture ในบริษัทในการทำงาน รวมถึงยินดีที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เราเลือกคนที่เป็นแบบน้ำเต็มแก้วมาเลยอะ่ะ เหมือนเขาก็จะรู้สึกว่าเขารู้หมดทุกอย่างแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องฟังเราก็ได้ ดูแล้วก็รู้แล้วนะคะ ปฏิบัติตามแบบที่ใหม่ ๆ ที่เราเข้าไปทำงานหรือว่าเราอาจจะต้องมีการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ปรับตัวกับที่ทำงานใหม่ ๆ กลิ่นหอมมาก จะเลือกคนจาก attitude แต่เชื่อว่า เวลาที่เราเลือกคนอะเมื่อก่อนมุกเป็นคนหนึ่งในทีม recruit ใช่ไหมแต่ว่าเราก็จะเลือกคนที่ทักษะยังไม่เก่ง แต่ว่ามี attitude ดี เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าทักษะของคนคนหนึ่งอะเราสามารถเอามาฝึกได้ เช่น ถ้าเขายังไม่เป็นเรื่องกาแฟ ถ้าเขายังไม่เก่งเรื่องการ steam นม หรือไม่เก่งเรื่องลาเต้อาร์ตเราสอนกันได้ ทักษะในการทำงานอะเชื่อเหอะมันสอนกันได้ แต่ทัศนคติของคนอะสิ่งที่มันติดตัวคนคนนั้นมา วิธีการพูด วิธีการคิด วิธีการรับปัญหา หรือว่าเป็นน้ำเต็มแก้ว หรือเป็นน้ำครึ่งแก้ว หรือเป็นแก้วที่ไม่รับน้ำแล้ว แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ความเห็นอกเห็นใจคนอื่น การมองโลก การมองปัญหา การมี empathy คือการเห็นใจคนอื่นอะมันติดมากับตัวเขา มันคือทัศนคติของเขา เราสอนเขาไม่ได้ ทักษะทำกาแฟไม่เก่งทำกาแฟไม่เป็น พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มันสอนกันได้ ป่วยลาอะไรอย่างเงี้ย ออสเตรเลียที่มุกอยู่เนี่ย มันเป็นประเทศที่ถ้าคนจะลาป่วย คุณก็ต้องให้เขาลา ลาป่วยได้ แต่ว่าจะ entitle ว่าลาป่วยแล้วบริษัทจะจ่าย sick pay หรือเปล่า full time อ่ะ บริษัทจะต้องจ่ายเงินในคุณในวันที่คุณหยุดแล้วก็ลาป่วยไป แต่อาจจะต้องมีใบรับรองแพทย์ เรื่องของการเลือกคน แล้วก็วัฒนธรรมขององค์กรตั้งแต่ก่อนที่จะเลือกคนเข้ามา เราอยากได้คนประมาณไหน เราตามหาคนประมาณไหน แบบไหนที่เราจะเลือกคนแบบไหนที่เราจะชอบคนแบบไหนที่เราอยากให้เขามาทำงานกับเราด้วย